พี่น้อง นะครับ บรรยากาศพี่น้อง เล่นน้ำพี่น้อง ม่วนหลายครับพี่น้อง นี่ล่ะบรรยากาศนาคเล่นน้ำพี่น้องเอิ้น ครับ สวัสดีครับ ช่องตระกูลกอพอเพียง วันนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศสรงน้ำปู่ใหญ่พี่น้อง อยู่บ้านเจ้าของนี่แหละครับ บ้านนาดีค่ายสว่างนะครับ เป็นงานสรงน้ำประจำปีนะครับ ประจำปีของช่องตระกูลกอพอเพียง เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่เนาะ ในประเพณีนี่ เป็นการสรงน้ำปู่ใหญ่หลังสงกรานต์นะพี่น้องเด้อ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ว่าได้เป็นจังได โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามนะครับเด้อ ไปเบิ่งนำกันครับ นะครับ บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศโดยรวมนะครับ คนหลายหลายพี่น้อง นะครับ บรรยากาศมีโรงทานนะครับ มีโรงทาน มีคนมา นะครับ แล้วมีต้นเอาเงินพี่น้อง ต้นเอาเงินที่เขาเจ้าหาสมทบเพื่อจะเอามาสร้างวัดสร้างวานี่แหละพี่น้อง แต่ละปีเนาะ นี่ครับ บรรยากาศ
สามรอบแล้ว
พี่น้องเห็นไหมครับ นะ ปู่ใหญ่ครับ มีแต่ข้างหลัง
รำบวงสรวง
มีแต่ข้างหลังพี่น้อง
รำบวงสรวง ปู่ใหญ่ หลังจากแห่แล้ว ก็จะได้ให้ส่วนหนึ่งเข้าในศาลา
บรรยากาศ
สำหรับญาติโยมผู้ที่แต่งชุด
บุญบ้านเฮาพี่น้อง
บวงสรวงปู่ใหญ่ก็จะได้อยู่ตั้งแถวข้างนอก บวงสรวง หรือว่ารำบวงสรวง หลังจากรำบวงสรวงแล้ว เราจะไปทำพิธีไหว้พระ
บรรยากาศพระอาจารย์เพิ่น
ประกอบพิธีข้างในวิหารอีกครั้งหนึ่งเด้อ ก็ขอให้เข้าใจตามนี้สำหรับญาติโยมผู้ที่เข้ามาแล้วก็มาเตรียมตัว ก็จะได้มาตั้งขบวน
นะครับ เด็กน้อยเล่นน้ำพี่น้อง
ต้นดอกเงินต้นผ้าป่า หรือมี
แล้ววันที่ตั้งขบวนฟ้อน
สิ่งที่เฮาจะได้
ถวายปู่ใหญ่ว่าซั่นพี่น้อง
เตรียมไว้นะ มา
บรรยากาศว่าเป็นจังไดเนาะ
แล้วก็ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า
แล้วบรรยากาศอีกเทื่อนึง
สามเณร
ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังแหน่เนาะ
อยู่ในวัด
โอเคครับผม
พระธาตุเวฬุวันแห่งนี้ครับ ไหน
บรรยากาศพี่น้อง
แห่ก่อน จักแล้วเห็นก็ไปตั้งแถวแล้วเนี่ย คือใจฮ้อนเลยอะ เอา แปลว่าแห่ก่อนยังค่อยรำว่าซั่น อาจารย์ญาติโยมแม่ออกออกมาเนี่ย กันทางบ่ไปย่อก็บ่ไปกันนี้เนาะ
บรรยากาศปู่ใหญ่
แต่จะได้เจ้าพ่อได้เดี๋ยว
ปู่ใหญ่ก็จะมีบั้งไฟถวายพี่น้องแต่ละปีนะ
ช่วงนี้ เขาจะ
มีบั้งไฟถวายแล้วก็ปู่ใหญ่เพิ่นจะอยู่ประมาณนี้ครับ
ไปตาม หลวงตาว่านะครับ
บรรยากาศ
พวกเขาแถวนะครับ
พระอาจารย์นะครับพี่น้อง
ถ้าเกิดอาจจะได้มองไปถึงพี่น้องที่ต้นนั่นนะครับเป็นตัวแทนของเรือนะครับไม่มีต้นนั่นเขาจะตั้ง
บรรยากาศเพิ่น
ขบวนแถวครับ แห่รอบ ปูในปูตาเข้ากับแห่กองนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาพระ
คนหลายพี่น้อง เกือบเบิดตำบลแล้วครับตำบลนาดี
แห่กองนะครับแห่ได้ ไปร่ำถวายนะครับพี่น้องเข้า
ก็สิมาร่วมกัน แต่ละปีอยู่นี่แหละพี่น้องนะครับ
ส่วนหนึ่งจะได้บวชที่พระผู้ใหญ่นะครับ
อยู่วัดธาตุเวฬุวันนะครับ
ส่วนหนึ่งจะได้
บ้าน ค่ายสว่างนาดีนะครับพี่น้อง
รับถวายนะครับ รับประจำนี่นะครับ
บรรยากาศโดยรวมเลย อาจารย์เพิ่นข้างนอกเพิ่นตั้งขบวนนั่น ฟ้อนนะครับฟ้อนถวาย
กำหนดการก็มีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับบ่เป็นอย่างนะครับบ่เป็นอย่าง
ไปเบิ่งเท่านึง โอเคครับเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันช่วงยังว่าฟ้อนเด้อพี่น้องเด้อครับผม พี่น้องครับเริ่มตั้งขบวนแล้วพี่น้องนะครับ ก่อนอื่นจะ แห่รอบปู่ใหญ่เฮานะพี่น้องสามรอบนะพี่น้อง ก็จะมีต้นเงิน
ฟังเพื่อนนะครับเพื่อน
มีบนมีบั้งไฟพ่อพี่น้องนะครับ
แห่รอบปูใหญ่เข้านะครับ
พี่น้อง นะครับบรรยากาศพี่น้อง
ของโมสิของโมสิ ก็บอกเขาเลิกกันได้น่ะ
ครับบรรยากาศพี่น้อง
ไม่ได้เนี่ย
ครับน้องกัน ครับพี่น้อง พี่น้องบรรยากาศนะครับม่วนซื่นโฮเซลครับ คนหลายพี่น้องรอบนอกรอบในเลยครับ รอบนอกก็มีรอบในก็มีพี่น้องนะครับ งานประเพณีเด้อพี่น้องนะปีนึงมีเท่านึงพี่น้องนะครับงานประเพณี ครับ พี่น้อง มีฝนนะพี่น้อง ครับครับ บรรยากาศพี่น้อง ม่วนซื่นโฮเซลนะครับพี่ครับ ข้างนอกก็เปียกข้างในก็เปียกครับ ฝนเทียมพี่น้องฝนเทียม อาจจะแห่กันสามรอบพี่น้องครับข้างนอกคุณนะพี่น้องเล่นน้ำกัน เล็กน้อยม่วนหลายพี่น้อง นะครับ นะครับม่วนหลายครับเล็กน้อย เป็นบรรยากาศคนเสื้อเฮาเสื้อของบ้านเฮาครับ บ้านประเพณี บุญประจำปีนะครับ สรงน้ำปู่ใหญ่นะครับ บ้านค่ายสว่างนาดี อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เป็น วัด เก่าแก่อีกวัดหนึ่งนะครับ เป็นทางผ่านของพระธุดงค์สมัยก่อนนะครับ วัดนี้ เพิ่นจะมาจำวัดอยู่นี่ตลอดเลยพี่น้องนะครับ เป็นประเพณีทุกปีนะครับ ต้องมีการสรงน้ำปู่ใหญ่ถวาย บั้งไฟจูดเพื่อถวายปู่ทุกปีนะครับพี่น้องเนาะ ผู้ใดบนบานศาลกล่าวไว้ บางเทื่อก็ บนบั้งไฟแสนไว้ บนบั้งไฟอิหยังไว้ก็มาถวายปู่นะครับ สมหวังปรารถนากันทุกผู้ทุกคน ผู้ใดมาเบิ่งคลิปแล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ร่ำๆ รวยๆ เลยพี่น้องครับ นะครับ บรรยากาศพี่น้อง ม่วนหลายครับ ม่วนหลาย ครับ บุญบ้านเฮาพี่น้อง พี่น้อง ครับ บักหนึ่งแบกบั้งไฟมาแล้วพี่น้อง นั่นบักหนึ่งพี่น้อง มันแบกบั้งไฟมาแล้วบักนั้น มันม่วนกันม่วนเลยพี่น้อง หมู่ครับ หมู่ครับ โอ้ย พี่น้อง พูดอะ ม่วนกัน ม่วนกัน พี่น้อง ม่วนกันครับ เอาให้ครบสามรอบพี่น้อง ครบสามรอบเนาะพี่น้อง ฝนเทียมพี่น้อง ฝนเทียมเด็กน้อยมากหลายพี่น้องพุ่นน่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศเด็กน้อย พุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ย ม่วนหลายพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พี่น้อง พุ่นน่ะพี่น้อง นาคเล่นน้ำ นี่คนนาคเล่นน้ำพี่น้อง ม่วนหลายครับพุ่นน่ะ นี่ล่ะบรรยากาศนาคเล่นน้ำพี่น้องเอิ้น นี่ล่ะนาคเล่นน้ำพี่น้อง นะครับ ม่วนหลายพี่น้องพุ่นน่ะ อย่าบุญประเพณีบ้านเฮาพี่น้อง นะครับ อย่าปาอย่าถิ่มพี่น้อง บุญประเพณีเป็นสิ่งที่ดี ธรรมเนียมของบ้านเฮานะพี่น้อง สิ่งใดที่อนุรักษ์ไว้ก็อนุรักษ์ไว้พี่น้อง ให้ คนรุ่นหลังได้สืบสานต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ แนวใดที่ผู้เฒ่าพาเฮ็ดพาทำมา เฮาก็สืบสานต่อๆ กันไปเนาะพี่น้อง นะครับ คนรุ่นหลังๆ นี่ขึ้นมาก็จะได้เห็นประเพณีประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ นะครับ สิครบสามรอบแล้วพี่น้อง รอบสุดท้ายนะครับ พระอาจารย์เพิ่น พี่น้อง นำทีมโดยพระอาจารย์ เจ้าอาวาสวัดนะครับ ธาตุเวฬุวันนะครับพี่น้อง แล้วก็พระสงฆ์ของตำบลนาดีนะครับ มาร่วมกันมื้อนี้ นะ พี่น้อง นะครับ บั้งไฟของช่องตระกูลกอครับ น้องกันเป็นคนแบกพี่น้อง นะครับ มาถวายปู่ทุกปีครับ ถวายทุกปี ม่วนซื่นโฮแซวพี่น้อง บรรยากาศ ม่วนซื่นโฮแซวครับพี่น้อง ผู้ดาว ผู้ดาว อุ้ย พี่น้อง ม่วนหลายครับ บุญบ้านเฮา ม่วนๆ กว่าหมู่พี่น้อง ได้บุญได้กุศลนำกันพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอให้ผลบุญที่พากันสร้างสรรค์ในมื้อนี้แล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับบุญกุศลนั้นทุกผู้ทุกคนนะครับ บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง เอาบรรยากาศบ้านๆ เฮามาสู่พี่สู่น้องเฮาเบิ่งนะครับ บรรยากาศบุญสรงน้ำปู่ใหญ่นะครับพี่น้อง ประเพณีของบ้านค่ายสว่างนาดีพี่น้อง ตำบลสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภูเด้อพี่น้องเด้อ ตำบลนาดี อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู เป็นบรรยากาศบุญประเพณีเก่าแก่พี่น้อง ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งพี่น้องนะครับ ครบรอบแล้วพี่น้อง ครับ โอเคครับ ไปทำพิธีพี่น้อง ทำพิธีต่างๆ นะครับ ทำพิธีบัดนี้ก็จะบั้งไฟมาทำพิธีขอฟ้าขอฝน พิธีทางธรรมเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เราจะมาเบิ่งต่อไปพี่น้องครับผม
ถวายปู่
มันนี่ก็จะเป็นการรำถวายนะครับ รำถวายปู่ใหญ่ เป็นของกลุ่มแม่บ้านหมู่ 8 เด้อพี่น้อง นี่ครับ กลุ่มนี้ก็จะมีสี่หมู่บ้านนะครับ ของตำบล ของบ้านนาดีค่ายสว่างนะครับ มีหมู่ 1 หมู่ 11 หมู่ 8 หมู่ 6 เด้อพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นของหมู่ 8 ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องนะครับ หมู่ 8 ก่อนครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ ตั้งแถวสวยเรียงงามเลยพี่น้องนะครับ
ขออนุญาต
ฮ้อนตีนครับพี่น้อง ผมบ่ใส่เกิบครับ ผมรู้สึกว่าผมฮ้อนตีนนะ
ตั้งแถวแล้วไปเนาะ พร้อมไปกันพร้อมแล้ว
นี่ครับ บรรยากาศเพิ่นพี่น้อง แต่มีสามหมู่บ้านพี่น้อง สามหมู่บ้านมาฟ้อนนำกันมื้อนี้ พี่น้อง มีแต่ผู้งามๆครับพี่น้อง เบิ่งแล้วบ่แม่นผู้เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ มันจะสาวอเด้อพี่น้องเนี่ย แต่มันสิเรื่องท่าบ่ พี่น้องนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหมู่หนึ่งนะพี่น้องนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้ก็มีแต่คนสวยๆกันพี่น้องนะครับ คุณนะ น้องตุ้ยตัวคุณแม่พี่น้องคนสวย นะครับ ประเพณีบ้านเฮาพี่น้อง สืบสานกันไว้พี่น้อง ให้คนรุ่นหลังได้เบิ่ง ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง ขอหมุนเพิ่นไปก่อนพี่น้อง ขอหมุนไปก่อน ขอหมุนเพิ่นไปก่อนพี่น้อง ช่วงนี้นะครับ นะครับ ขบวนเพิ่นก็ยาวเติบอยู่พี่น้องนะครับ ตามหมู่บ้าน โอ้ พี่น้องครับ นี่ครับ เป็นการรำบวงสรวงรำถวายนะครับ ของพี่น้องบ้านเฮานะครับ พี่น้องนะครับ นะครับ นะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ปู่ใหญ่เฮานั่งอยู่พุ่นพี่น้องนะครับ จะเป็นประเพณีทุกปีเลยพี่น้อง ทุกปีที่เขาสร้างขึ้นพี่น้องนะครับ เป็นงานประเพณีประจำหมู่บ้านนะครับ แต่ว่าเป็นงานเก่าแก่ที่หาเบิ่งได้ยากพี่น้อง อีกงานหนึ่งนะครับ อันนี้ก็มานำเสนอนะครับ นำเสนอ ต่อไปนี้ก็เป็นพิธีทางสงฆ์พี่น้อง ก็จะเป็นการสรง พิธีทางสงฆ์แล้วก็จะได้สรงน้ำปู่ใหญ่ แล้วก็สิการจุดบั้งไฟถวายเด้อ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งนำกันอีกทีหนึ่งครับ ครับผม นะครับ บรรยากาศบัดนี้ก็สิเป็นพิธีสงฆ์นะครับ พิธีสรงน้ำปู่ครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ พิธีสรงน้ำปู่ครับ นะครับ ให้พระพุทธเจ้าเพิ่น พระเพิ่นสรงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สรงก่อนจั่งสิเป็นญาติโยมสรงนำก้นพี่น้องนะครับ ตามประเพณีเฮานี่นะครับ พี่น้อง นี่พี่น้องนะครับ ปู่ใหญ่เฮาพี่น้อง นี่ครับ นะครับ บัดนี้ก็จะกลายเป็นการให้โยมสรงนะพี่น้องเด้อ สรงน้ำครับ นี่ครับ
บัดนี้ญาติโยมมาเด้อ ค่อยๆเด้อ เพราะว่าน้ำมันถืกกระเบื้อง
นะครับ ขออนุญาตบาดคำนะพี่น้องนะครับ สรงน้ำปู่ใหญ่ให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อพี่น้องเด้อ สาธุ สาธุนำกันพี่น้อง ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ คนก็สินะครับ คนก็จะเอาน้ำมาสรงนะพี่น้องนะครับ อยู่ทางนี้เปียกเลยล่ะครับนะครับ เด็กน้อยก็จะเล่นน้ำนะครับ นะครับ เด็กน้อยก็สิเล่นน้ำนะครับ
ค่อยๆสรงเด้อโยม
บรรยากาศนะครับ
น้ำถืกกระเบื้อง
บรรยากาศนะพี่น้อง
ญาติโยม
บรรยากาศ ให้เบิ่งกันนะ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งพี่น้องนะครับ บรรยากาศแบบนี้ หาบ่มีครับ บุญบ้านเฮาครับพี่น้อง ปีหนึ่งปีหนึ่งเด้อพี่น้องครับ
พี่น้องที่เป็นเจ้าของรถ บริเวณ หาดบั้งไฟนะครับ รบกวนนะครับ
โอเคครับผม
พี่น้องผู้ใดที่จอดรถ
วันนี้ก็จะเป็นการจุดบั้งไฟถวายพี่น้องของปู่ใหญ่ครับ นะครับ คุณนะ มืดฟ้ามัวดินเลยพี่น้องนะครับ นะครับ ผู้เที่ยสรงน้ำปู่ใหญ่แล้วเด้อพี่น้อง มันสิมีสิ่งลี้ลับเด้อพี่น้อง คล้ายๆกับว่าฝนฟ้าสิมายามมื้อแลงเลยพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อมื้อแลงจะเป็นจังใด ฟ้าสิมืดที่นั่นบ่ ผู้เที่ยคู่ปีนะครับ คู่ปี คู่ปีเป็นเลยครับ อันสรงปู่ใหญ่เรียบร้อยแล้ว ยามมื้อแลงเนี่ยฝนตกแบบน้ำโหงเลยเด้อพี่น้อง สำหรับความเชื่อนะครับ ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ แนวหมู่นี้นะครับ คนน่ะคนครับ ล้นหลามเลยตำบล เบิดตำบลนาดีนะครับ เบิดอำเภอสุวรรณคูหาพุ้นล่ะพี่น้อง มาร่วมบุญร่วมกุศลนำกันมื้อนี้ โอเคครับผม มื้อนี้ก็จะเป็นพิธีจุดถวายบั้งไฟนะครับ แล้วก็เสร็จพิธี เป็นเสร็จพิธีของงานสรงน้ำปู่ใหญ่ โอเคครับผม จั่งไปเบิ่งนำกัน น้อง บั้งไฟถวายปู่ของช่องตระกูลกอครับ
หนึ่ง สาม ขึ้น โอ้ย แพ้แล้วไฟเนี่ย เอาอีก เอาไป ไป ย่างไปนะมืดไป หาว่ะ
เป็นไงลูก อยู่กับตาได้นะ เป็นงามว่ะ เออ ดีนะแม่
เป็นไง เป็นไง มวยตุ้มอ่ะ
ผ่าน ผ่าน
โอ้ บ่หลงอยู่ โอ้ ไก่เร็วนะ ขึ้นอีกเยอะนะ มาไวอยู่